สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มมดคันไฟ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า คุณนายแปดไร่ คุณจำไว้ให้ดีนะ คุณให้สัมภาษณ์ นักข่าวไว้ว่า คนร้ายเขาไม่ได้ตั้งใจทำให้น้องเสียชีวิต เขาไม่ได้เจตนา เขายังมีใจเมตตาต่อเด็ก ถึงได้วาง รองเท้า กางเกง เสื้อผ้า เพื่อให้คนเห็นน้อง เพื่อให้ญาติ เอาน้องไปทำพิธีตามศาสนา ป้าน้องชมพู่ ผู้หยั่งรู้ ยิ้มได้ ยิ้มไปหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า คักหลาย อีกคุณนายบ้านนอก พูดเหมือนรู้เลยเนาะ ทอแหล พูดแบบนี้ รู้และเข้าใจ คนทำเด็ก และเห็นใจผู้ร้าย ถ้าเป็นลูกของคนพูดจะเห็นใจคนที่ฆ่าลูกของตัวเองไหม ขวัญเอ้ยขวัญมา อู เปิดมาเจอตกใจหมดเลย รอยยิ้มอันแสนตอแหลของป้า กับน้าขี้เหนียว วันวันแพรมเหมือนพี่เขย รักหลานทำเพื่อหลาน แต่หวังแต่เงิน อายไหม ไร้ไปด่า ด่าไป หวงสมบัติไป คงได้หรอก พระเอกมาม่า ฮ่าฮ่าฮ่า รู้ไปหมด ตอนสัมภาษณ์ พูดเหมือนอยู่ในเหตุการณ์เลย ทุกคนจำได้ แต่นางจะจำคำพูดนางได้หรือเปล่านะ พูดเสมือนรู้นะว่า ใครทำหรือทำเอง มานั่งตอแหล บนเปลกับนักข่าว คำพูดของจำเลยที่สอง รู้ใจฆาตกรดีดี สงสารน้องจัง ทำไมคดีเงียบเลยคะ แผนการของมันนี่ คือคำสารภาพ ของมันชัดเจนทุกอย่าง ไม่เห็นจะจับได้ สักที คนร้าย จับแล้วค่ะ แต่สองคนนี้เขาประกันตัวออกมาสู้คดีนอกศาลค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณมาก สำหรับข่าวสาร คนมีตัง ก็ต้องสู้คดีต่อไป ใช่ค่ะ ตอนนั้นเราก็ได้ดูคลิป ที่เขาพูดเหมือนกัน เพราะเราติดตามตั้งแต่ต้น ไม่เคยพลาดแม้สักนิด เพราะตอนนั้นเราก็เข้าข้างเขา อยู่ เราเลยรู้เรื่องราว ของเขาทุกเรื่องค่ะ สงสารรอยยิ้มจัง เคยดูค่ะ ชัดเจนที่สุด จำเลยที่สอง ผู้มีความคิดแผนการ สมองปราดเปรื่อง ในทุกๆเรื่อง อย่าลืมเรื่อง หมออ้อย ตัวเองนะ ฮ่าฮ่าฮ่า มันตั้งใจ ที่จะยิ้มมาก ยิ้มพี่สาว มันดูฝืดๆเนาะ ไม่ทราบว่า ท่านใดเคยเห็นคลิป หรือมีคลิป ไม่แน่ใจว่าเป็นของช่องหัวเขียวหรือเปล่า ช่องพระอินทร์ เป็นวันที่ตำรวจขอตรวจค้นรถ และหลักฐานเพิ่มเติมที่บ้านไอ้ตัวสวยไหมคะ คลิปนี้ นางเถิก นั่งอยู่ในกระบะ ที่จอดนิ่ง แถวแถวบริเวณบ้าน และมีนักข่าวหรือสมุนอีก หนึ่งถึงสองตัวอยู่ด้วย คลิปนี้เห็นชัดเจนเลย ว่านางเถิกมีความเครียด วิตกกังวล จิตตกอย่างหนัก มันนั่งเกร็ง คอ บ่า ไหล่เกร็งไปหมด มีการกระตุกของกล้ามเนื้อ เหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเฉียบพลัน อันเกิดจากความกลัว เครียดกระทันหัน เราเห็นคลิปนี้แล้ว เรารู้สึกแปลก ปากมันแหกร้องตะโกน ว่าถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้าย แต่ร่างกาย มีปฏิกิริยา ตอบสนอง ตรงกันข้าม นั่นหมายถึง มันโกหก เปรตสองผัวเมีย ก็มันสองตัวผัวเมีย คนทำน้องไงคะ ถึงรู้ทุกอย่างนะคะ ไม่สะทกสะท้าน เลือดเย็นจริงๆนางคนนี้ เนรคุณ พูดออกมาว่า ออกจากกระบอกไม้ไผ่ ยิ้มกรบเกลื่อนแต่ภายในทุกระทมใจ ไม่เชื่อหรอกว่า จะมีความสุขจริง ใจคอเลือดเย็นจริงๆสั่ง ได้ยินเสียง เลื่อนหนีไม่เคยดูมันเลยค่ะ เกลียดพวกสัตว์นรกสองตัวจริงๆคำพูดของมัน คงต้องมีอัยการถามแน่ว่ารู้ได้อย่างไร ตอนนี้มันจะเยี่ยวแตก รู้เหมือนอยู่ในเหตุการณ์กับคนร้าย ถามสิ คนร้ายเอาเสื้อน้อง ไปทิ้งที่ไหน ฮ่าฮ่าฮ่า รู้ทุกอย่างเพราะเขียนบทเอง แสดงเองและกำกับเอง หวังว่าคราวหน้า คงไม่ได้ประกันตัวนะ นางเถิกลืมตัว ลืมกำพืช สันดานดิบๆเพิ่มขึ้นเพราะ เอฟ ซี ทูลหัว ให้ถึงคราว หลานน้อยเอาคืน อย่าแหกปากร้อง กอดเสาเถียงก็แล้วกัน เมื่อถึงตอนนั้นทุกอย่าง จะมลายลงไปเกลี้ยง เหลือแต่เถียงห้าง ให้นางเถิก ได้นั่งปรง คอยพวยออกมา ไม่นานแล้วนะเถิก ทำไมจะไม่รู้ก็เป็นคนทำเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้ตั้งใจ สงสัยคนทำต้องใจอำมหิตโหดร้ายจริงๆนะ ฮ่าฮ่าฮ่า หลุดแล้ว ทำเองรู้เอง เห็นใจคนร้ายเพราะเป็นคนใกล้ตัว จำเลย ยิ้มสั่งลา ก่อนจะไปประหาร ตอนแพ้คดี น้องชมพู่ ดูแล้ว กรรม จะมาหามันอีกไม่นาน รอดูตอนจบค่ะ คนร้ายไม่ได้ตั้งใจ คนร้ายคือใครครับ ใช่จำเลยที่หนึ่ง หรือเปล่าเธอ ถึงได้รู้ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ